และที่สมุทรปราการจุดที่หนักเลยนะครับก็คือตลาดปากน้ำครับเป็นตลาดสดเช้าๆจะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเมื่อวานนี้ว่าหนักแล้วล่าสุดตอนนี้ 10:50 น.เห็นบอกว่าเริ่มมีน้ำทะลักเข้ามาในตลาดแล้วนะครับสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างติดตามรายงานสดเพิ่มเติมจากคุณเออนุศักดิ์เชิญครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อตอนเช้ายังเป็นตลาดสดอยู่เลยนะครับตอนนี้กลายเป็นตลาดน้ำไปซะแล้วนะครับสาเหตุมาจากน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้เอ่อล้นเข้ามาท่วมนะครับปัจจัยมาจากน้ำทะเลหนุนสูงนั่นเองนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ตลาดปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับจุดที่ต่ำที่สุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมีมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับชาวบ้านเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นน้ำตกขนาดย่อมไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านในก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ และเป็นไปตามที่พ่อค้าแม่ค้าคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าน้ำจะไหลทะลักเข้ามาตอน8โมงหรือ9โมงเช้าซึ่งระดับน้ำได้ไหลเข้ามาท่วมตั้งแต่8โมงครึ่งและตอนนี้ก็ยังไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากปัจจัยเดียวนะครับนั่นก็คือน้ำทะเลหนุนสูงนั่นเองซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าก็มีการเตรียมตัวคือสั่งของให้น้อยลงนะครับแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงเพราะทุกคนรู้แล้วนะครับว่าน้ำจะไหลเข้ามาท่วมอย่างแน่นอนวันนี้นะครับทั้งพ่อค้าเองแม่ค้าเองลูกค้าเองต้องระมัดระวังจริงๆนะครับหากไม่ระวังอาจจะล้มได้เพราะว่ากระแสน้ำแรงมากจริงๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาฟังความรู้สึกของแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดแห่งนี้นะครับว่าเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างสวัสดีครับพี่หญิงครับ นี่เป็นพี่หญิงนะครับเจ้าของร้านขายอาหารทะเลเบื้องต้นถามพี่หญิงอย่างนี้เห็นบอกว่าน้ำปีนี้มาสูงจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสูงกว่าทุกปีค่ะ เพราะแต่มันมาทุกปีอยู่แล้วแต่ปีเนี้ยสูงกว่าปกติ
แล้วเตรียมตัวกันทันไหมฮะ
ก็คือ ถ้ามันมาหลายวันอาจจะทัน ถ้าวันแรกยังไม่ทันหรอกถ้าเรารู้แล้วก็คือจะทันก็คือต้องยกของขึ้นที่สูงค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
มวลน้ำที่ไหลเข้ามาท่วมตลาดเนี่ยส่งผลกระทบยังไงกับแม่ค้าบ้างครับ
ก็มันไม่มีใครเดินเข้ามาค่ะ <laughs> ตลาดมันเงียบอยู่แล้วค่ะปกติ แต่พอน้ำท่วมอย่างเงี้ยคนมันก็ไม่กล้าเดินเข้ามาเพราะบางทีก็ มันทั้งน้ำสกปรกทั้งงูทั้งอะไรมันก็มีเข้ามาตลอด
ครับชินชากับปัญหานี้ไปหรือยังครับ
อ๋อชินแล้วค่ะเพราะมีมาทุกปีอยู่แล้ว อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็เป็นเสียงสะท้อนของทางแม่ค้าขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่หญิงครับเอาละครับคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศต่อนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ท่านวันชัยคงเกษมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้เข้ามาตรวจเยี่ยมตลาดแห่งนี้พร้อมเปิดเผยนะครับว่ายังไม่มีใครร้องขอให้ช่วยเหลือทุกคนเข้าใจปัญหานี้ดีนะครับว่าน้ำขึ้นแล้วก็จะลดลงความจริงพื้นที่ตรงนี้มีเขื่อนกั้นน้ำนะครับแต่ทำต่ำเกินไปทำให้น้ำไหลเข้ามาท่วมทุกปีหากจะแก้ไขใหม่ต้องใช้งบประมาณเยอะพอสมควรและยืนยันว่าจะดูแลประชาชนให้ดีที่สุดนะครับซึ่งวันนี้พ่อค้าแม่ค้าเองก็ยังเบาใจได้อยู่นะครับเนื่องจากระดับน้ำไม่สูงเท่ากับเมื่อวานนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เดินทางมาพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้บอกนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำเริ่มคงที่เริ่มทรงตัวแล้วนะครับใช้เวลาอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะลดลงทุกอย่างก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับอนุศักดิ์ภูมิเทศรายงานสดจากตลาดปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับขอบคุณคุณเออนุศักดิ์นะครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ AIS 5G ด้วยจะแตกต่างจากเมื่อเช้านะครับคุณเอเพิ่งรายงานสดเข้ามาในช่วงของข่าวเช้าช่องวันน้ำแห้งเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นไปตามการคาดการณ์เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงน้ำจะลดลงนะครับจะมาซื้อของที่ตลาดสดแห่งนี้ก็ต้องระมัดระวัง
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ